นนทบุรีเอาเลยนะ
นนทบุรี
ผมขอหัวใจให้อาจารย์หน่อยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
2,700 ท่านเพื่อได้มีกำลังใจนะอาจารย์เอาอีกสัก
ครับผมเอาเลยเอาเลยสู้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 
10 นาที 15 นาที ครับพยายามไม่ให้เกินนี้นะครับนนทบุรี
อือฮึ
ต้องอาจารย์สติธรแล้วล่ะเพราะว่า
คือเอางี้ถ้าวันเสาร์นะผมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งช่วงประมาณสัก8 โมงจนถึง10 โมงนะ
อาจารย์นิดเดียวผมเขียนผิดกราฟิกทีนี้ผมทำเองนนทุ
ทำไมอ่ะ
บุรี
นนอ๋อทบุรีอ่ะสระอุกับเคลื่อนไปนิดนึง
ใช่ขออภัยคุณผู้ชมนะครับ
อ่าอ่า
นนทบุรีนะ
อ่า
โอเคครับอาจารย์เชิญต่อได้เลยครับ
อ่า คือถ้าหน่วยเลือกตั้งที่ผมไปใช้สิทธิ์อะแถวยาวเท่ากับตอนเลือกตั้งปี66นะโหคือมันคือผมเลือกตั้งที่ศาลเจ้าอะทะลุออกมาบนซอยถนนอะ
ครับ
อืม
ยาวมากไม่เคยใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ต้องรอนานขนาดนั้นมาก่อนอะเป็นชั่วโมงจับเวลาเป็นชั่วโมง
ครับ ครับ
กว่าจะได้เข้าไปใช้คิวส้มมาแน่
แล้วส้มมาแน่
ครับแล้วมาจริง
เพราะฉะนั้น
อ่า
ใครที่ส้มที่ไม่พอใจอาจารย์สติธรเนี่ยออกเลยนะ
อ่า
ไปดูหน้าอาจารย์สติธรเลย
ไปดูเลยว่าเอาให้ผมตากแดดจนตัวดำเลยไม่ได้ใช้สิทธิ์สักทีอ่ะ
อ่า
ครับ
เออ
นั่นแหละชนะแน่ก็นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมเหมือนสมุทรปราการในแง่นี้ว่า
ชนะแน่ ถูกถูก
ถ้าออกเยอะ แล้วมันเป็นพื้นที่เขตเมืองเยอะ
ครับ
อือหือ
โอกาสลุ้นเยอะ
คือนนทบุรีนี่เหมือนสมุทรปราการเลยโมเดลถูกไหมอาจารย์คล้ายๆกันไหมนี่
มันเป็นพื้นที่มันคล้ายหน่อย
พื้นที่เมือง
ส้มทั้งจังหวัดเหมือนกัน
แต่บ้านใหญ่เขาอาจจะไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น
ส้มทั้งจังหวัดเหมือนกัน คนละแบบบ้านใหญ่สมุทรปราการเนี่ยเหมือนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเอกภาพ
ครับ
จริงๆนนทบุรีมีหลายตระกูลมาก เพียงแต่ว่ารอบนี้พอสนามอบจไม่ใช่รอบนี้ด้วยเป็นมาหลายปีแล้วสนามอบจเนี่ยเขามักจะ
ครับ
ส่งเสริมท่านนายกท่านนี้
ครับ
ท่านอดีตนายกท่านนี้
อ๋อครับ
แต่จริงๆมันจะมีตระกูลอื่นที่ครองพื้นที่เทศบาลปากเกร็ดก็ตระกูลหนึ่งเทศบาลนครนนท์
ครับ
ก็แบ่งๆกันไป
ก็ตระกูลหนึ่ง โซนไปทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งนู้นก็อีกหลายตระกูลเดี๋ยวนี้คลองเทศบาลคลองอบตสำคัญสำคัญอยู่ในนนทบุรีกัน
ครับ
แล้วเวลาเลือกตั้งแต่ละทีเนี่ยแต่ละตระกูลก็จะเนื้อหอม
ครับ
พรรคใหญ่มาจีบเป็นลงพลังประชารัฐมั่งภูมิใจไทยมั่งเพื่อไทยมั่งอะไรแบบเนี้ย
ครับ
อารมณ์มันก็จะแบบว่าทำมันส่วนหนึ่งมันเลยทำให้สสเขตเนี่ยมันก็ตัดคะแนนกันเยอะหน่อย
ครับ
สีส้มเขาก็เลยได้หลายพื้นที่ก็เป็นเช่นนั้นกระแสก็มาด้วยแต่พอเป็นนายกอบจเนี่ย
ครับ
เขาพร้อมใจกันส่งทีมนี้ทีมเดียวทีมพึ่งหลวงเนี่ย
คือหมายความว่า พรรคประชาชนผู้สมัครพรรคประชาชนเจอกับ
ทีมพึ่งหลวง
อันเนี้ย ทีมพึ่งหลวงก็1-1
ตัวต่อตัว
ตัวต่อตัว
เพราะทีมอื่นๆเข้าใจว่ากระจายไปตามพื้นที่ของตัวเองก็คือขอสอบจประจำอำเภอของตัวเอง
อ่า
ครับ
เขาแบ่ง
ประจำตำบลของตัวเองพอแล้ว
เขาเกลี่ยกันลงตัว แล้วก็เดี๋ยวก็เทศบาลอบตเขาก็เกลี่ยกันลงตัว
แล้ว เดี๋ยวเทศบาลอบตแล้วก็ไปแพ็กกันต่อ
อืม
ครับ
คือพูดง่ายๆเขาวางเขาเป็นเครือข่ายบ้านตระกูล
ครับ
ในนนท์
ครับ
เพราะนั้นถ้าคนออกไปใช้สิทธิ์น้อยเขาคุมฐานได้ระดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ยาก
ครับใครเนี่ยอาจารย์เขาคือใครครับอาจารย์เล่าประวัติโดยย่อหน่อย
ยังไงก็ยาก ท่านธงชัยเย็นประเสริฐนายกของผมเองนายกผมเอง
ท่าน ต้องเป็นนายกของทุกคนในจังหวัดนนทบุรีครับ
นายกของนนทบุรีเอง มาก่อนนี่เป็นอดีตตอนนี้เป็นอดีตอยู่
โลโก้น่ารักนะอาจารย์พึ่งหลวงมาจากอะไรอ่ะอาจารย์พอทราบไหม
เข้าใจว่าคือเหมือนกับพึ่งงานไง
มันเคยเป็นพรรคนะ
เพิ่งทำงาน
พึ่งทำงานไง
พึ่งทำงาน
พึ่งทำงานขยันทำงาน
มากันเป็นรังมากันเป็นรัง
ครับ
มาเป็นรัง
ทำงานเป็นทีม
ครับ
เป็นทีม
ท่านเป็นนายกอบจมาแล้วกี่สมัยครับ
5น่าจะ5นะโดยประมาณนะ
โอ้โหอาจารย์
โดยประมาณนะ
กี่ปีเนี่ย
คือเอาง่ายๆผมย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่นนทบุรีสมัยแรกก็น่าจะเป็นท่านนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ไล่มาตั้งแต่ประมาณช่วง ศตวรรษที่2540อ่ะ
ครับ
นนทบุรีดูรูปลงไปก็เห็นแล้วว่าเขตเมืองเท่าไหร่มัน
อืม อันนี้แผนที่ของ
อันนี้แผนที่นนทบุรี
อันนี้แผนที่ส้ม
และแดงๆคือ
คือสีคือ
พันตำรวจเอกธงชัย
ผลการเลือกตั้ง
ครับปีไหน
ใช่ไหมอบจ.ครั้งที่แล้วถูกไหม
ใช่ไหมเอว่าพี่หน่อยใช่ครับ
คือท่านพันตำรวจเอกธงชัยเนี่ยชนะทุกเขต
โอ้ โอเค
<laughs>
แต่
ถ้าแบบนี้ชัดนะอาจารย์เพราะถ้าแผนที่เนี่ย
ครับ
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 แต่ถ้าดูแผนที่สสคือระบายสีส้ม
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
ถูกต้อง
แล้วเราต้องวิเคราะห์อะไรกันอีกเพราะว่าถ้ามองแบบนี้ก็เหมือนท่านนี้แหละน่าจะได้
ก็ อย่างที่บอกอะครับโอกาสพลิกล็อกก็คือคนออกมาเยอะเท่านั้น
ดูไงว่าถ้า อย่าลืมเพราะว่านนทบุรีเนี่ยถ้าดูแผนที่เหมือนสมุทรปราการเนี่ย
ครับ
เขตเทศบาลมันเยอะมากนะ
ใช่ใช่
ก็เขตเทศบาลเยอะก็แปลว่าเมืองมันก็เกือบทั้งจังหวัดเหมือนกัน
ครับ
มันจะมีข้างบนอ่ะไซน้อยอะไรที่ยังเป็นชนบทอยู่เท่านั้นเอง
ถูกถูกถูก
ครับ
ที่เหลือมันเชื่อมกับกรุงเทพรถไฟฟ้ามันก็ถึงหมดแล้วอ่ะ
เออ เออเออ
ใช่ไหม
แต่ความยากของนนทบุรีนะสำหรับพรรคสีส้มนะ
ครับ ครับ
ตรงที่เขตเมืองอย่างเช่นเทศบาลนครนนท์
อืม
กับเทศบาลนครปากเกร็ดเนี่ย
อืม
เป็นทีมตระกูลนะเวลาเขานายกเขาเนี่ย
ครับ
แล้วคะแนนถล่มทลายนะจำนายกสมนึกที่คุณทักษิณไปหาได้ไหม
จำได้คือแกไปหาแรกๆเลยตั้งแต่กลับมา
ใช่ใช่ไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์อ่ะเขาคือนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี
ท่านคือใคร ท่าน ตอนนั้นวันเกิดไหมอาจารย์ใช่ไหมวันเกิดคุณสมนึกไหม
อะไรประมาณนั้น
ครับ
อะไรประมาณนั้น
อืม
แข็งแกร่งมากเขาแกร่งเขาสัมพันธ์กันมาตั้งแต่สมัยกลุ่มพลังหนุ่มอ่ะ
อืม ครับ
ตั้งแต่ท่านสมนึกหนุ่มๆอ่ะ
ครับ
ยุคพลังธรรมนู่นอ่ะ
โอ้โฮ
ยุคพรรคพลังธรรมอ่ะ
ครับ
เพราะนั้นแล้วคนในนครนนท์ซึ่งเป็นเขตเมืองอ่ะคนย้ายไปมาแต่ว่าเลือกตั้งนครนนท์ครั้งที่แล้วชนะแบบว่าคู่แข่งไม่ต้องลุ้นอ่ะ
อืม ครับ
คือแบบ 40,000 ต่อ 10,000 เดียวอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเขาชนะแบบนี้มันหมายความว่าเขาคุมเสียงประธานชุมชนได้ด้วย
เออ
ใช่
ครับ
นะครับ
แล้วเขาก็ดูแลดีด้วย
เพราะว่าอย่าลืมว่า เวลาในโลกความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เหมือนการเมืองชาตินะ
อืม
อือฮึ
ครับ
การเมืองท้องถิ่นเนี่ย
อืม
มันลงโปรเจกต์ของ อบของเทศบาลมันก็ต้องกระจายไปให้ชุมชน
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าคุณความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะไปเปลี่ยนคนทำไมในเมื่อคุณ
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
ก็ได้โปรเจกต์มาตลอดเวลา
ได้รับบริการที่ดีมีปัญหาก็รู้ว่าจะต้องไปบอกใครไปบอกประธานหมู่บ้านประธานหมู่บ้านก็ไปบอกสธ.
ครับ อืม
แป๊บเดียวก็ถูกแก้ปัญหา
ฉะนั้น มันก็ขึ้นอยู่
ครับ
เรียบร้อย
กับว่าพื้นที่แต่ว่าพื้นที่ที่มันจะเปลี่ยนง่ายๆหน่อยก็อาจจะเป็นพื้นที่หมู่บ้านจัดสรรใหม่ๆ
ใช่
อืม
ซึ่งไม่ได้อยู่ในโครงข่ายเหล่านี้
อ่า
แล้วเยอะไหมแล้วไป
อืม
ถูก
เลือกไหม
อ่า
ถ้าคุณไม่เลือกนี่ถ้าเป็นศัพท์โบราณสมัยคุณยังไม่เกิดเนี่ย
อืมอืม ครับ
สมัยก่อนยังใช้คำว่านอนหลับทับสินมันนึกภาพจริงๆนะ
ใช่
เออ
พวกนี้แม่งนอนห้องแอร์ไม่อยากไปเลือกตั้งนอนดูทีวีอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ อ่าอ่า
ๆครับ
ไม่ไปเลือกอ่ะ
อืม
เพราะไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไร
อืม
อ่ะแล้วเรื่องนึงนะไหนๆทัวร์ก็ลงอยู่แล้วฝากหาถามหาแฟนคลับทีมส้มหน่อย
ครับ ครับ
หัวคะแนนธรรมชาติหายไปไหนกัน
ทีมส้มทุกจังหวัดใช่ไหมอาจารย์
ใช่เอานนทบุรีก่อนก็ได้เนี่ยเพราะเราคุยนนทบุรีอยู่ใช่ไหม
หรือว่าแค่นนทบุรี ครับครับ
ไม่ทุกที่แหละอันเนี้ยเพราะ
เออ
อา
ว่า สิ่งที่สำคัญในการเลือกตั้งของยุทธศาสตร์ของส้มจริงๆเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมาในการเลือกตั้งชาติ2ครั้งเนี่ย
อืม
นะครับจากที่ทำวิจัยให้อาจารย์สติธรมาเนี่ย
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยคือมันสำคัญที่ Air War
อืม
และอัลกอริทึม
ครับ
ในรอบแรกในเลือกตั้งครั้งแรกในยุคประยุทธ์อนาคตใหม่เนี่ยอำนาจสำคัญเขาอยู่ที่
อนาคตใหม่
Facebook แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์
อืม อืม
ซึ่งทำให้ ดึงคะแนนประมาณสักหมื่นต้นๆของแต่ละคนได้
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ยิง ad ถูก
อืม
ยิง ad ลงไปในกลุ่มคนซึ่ง
เจาะลงตรงเป้า
เจาะได้นะครับรอบ2เนี่ยพลังสำคัญอยู่ที่ TikTok
อืม
อือฮึ
ข้อเด่นของ TikTok คือ ไม่ต้องจ่ายตรง
อือฮึ
แล้วมันข้ามกำแพง
อืม
อืมอืม
มันข้ามกำแพงอี TikTok เนี่ยคือมันสามารถทะลุข้ามฝั่งได้
อืม
อืม
ใช่ไหมครับแล้วมันกระจายเร็ว
อืม
อืม
นะครับมันไม่จำเป็นต้องมีอินฟลูเอนเซอร์ตรงมันเป็น TikTok มันกระจายได้
ครับ
คำถามคือในการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ย พลังโซเชียลในส่วนนี้เนี่ย เหมือนไม่ได้เห็นเป็น
ไม่เห็น
อืม
กอบเป็นกำ
หนาแน่นเท่า
มันไม่เป็นกอบเป็นกำไม่เป็นยุทธศาสตร์มันกลับไปเล่นยุทธศาสตร์
อืม ครับ
ground war คือเอาดาราของตัวเองลงไปหาเสียง
ไปลงเวที
นี่คือยุทธศาสตร์ที่เพื่อไทยเล่น
พื้นที่ ไม่ก็เหมือนกับส้มก็เล่น
อาแต่
สมเรื่อง
เกมนี้
ส้มก็เล่นเกมนี้
อือฮึอือฮึ
แทนที่ส้มเนี่ยจริงๆเหนือกว่าในเชิงเทคโนโลยี
อา ครับ
อืม
ในแง่ของไอ้เทคนิคในการเข้าถึงผู้คนผ่านกำแพงบ้าน
ถูก
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าในศัพท์การทำงานพื้นที่เนี่ยมันมีคำว่าบ้านมีรั้ว
ครับ
แล้วไอ้พวกเดินเนี่ยมันไปไม่ถึง
อืม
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 นะครับแล้วพวกบ้านมีรั้วเนี่ยเขาจะชอบโวยวายว่าไม่เคยเจอสส
อืม
อืม
ไม่เคยเจอพรรคฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าไอ้พลังของการ
ครับ
ส่งไปตรงเนี้ยก็คุณดูดิ2 วันก่อนพัฒนาธร
อือฮึอือฮึ
ออกสรยุทธ์เนี่ย
อ่า
ครับ
โอ้โหคนแม่งด่ากันตึมว่าเฮ้ยแบบ มาได้ไงโค้งสุดท้ายใครเป็น
<laughs> เออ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 
อืม
เจ้าของช่องเห็นไหมเพราะมันสะเทือนไง
อ่าอ่า อ่า
มันสะเทือนไง
อืม อืม
อ่า
เห็นไหมคือจริงๆเนี่ยยุทธศาสตร์ air war จริงๆอ่ะของส้มมันเหนือ
ครับ
อ่า
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY